สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆห้องทุเรียนทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูหนึ่งมีนิทานมาเล่าให้เด็กๆฟังด้วยนะคะ นิทานเรื่องกำเนิดต้นข้าว ในสมัยโบราณนานมาแล้ว เมล็ดข้าวเกิดขึ้นเอง โดยไม่ต้องปลูก และมีขนาดใหญ่มาก ใหญ่กว่ากำมือมนุษย์ประมาณห้าเท่า เมล็ดข้าวนั้นมีสีเงินและมีกลิ่นหอม มนุษย์ก็ได้ใช้หุงกินกันเป็นเวลานาน ต่อมามีหญิงม่ายคนหนึ่ง สร้างยุ้งฉาง เพื่อให้ข้าวมาเกิดในยุ้งฉางของตนเอง แม่ม่ายคนนั้นเป็นคนที่มีจิตใจหยาบช้า ตีข้าวเมล็ดใหญ่ด้วยไม้ เมล็ดข้าวแตกหักและปลิวไป นี่แน่นี่แน่ เอาให้เละไปเลย ทำไมต้องเมล็ดใหญ่ขนาดนี้ เมล็ดเล็กกว่านี้ไม่ได้หรือยังไง เอาหุงก็หุงยาก เข้าไปในหม้อก็ไม่ได้ ดูสิ ใหญ่กว่ามือฉันตั้งห้าเท่าแน่ นี่แน่ นี่แน่ เมล็ดข้าวแตกหักและปลิวไปตกในป่า ก็กลายเป็นข้าวดอย ส่วนเมล็ดข้าวที่ปลิวไปตกในน้ำ ก็กลายเป็นข้าวนาดำ มีชื่อว่า นางพระโพสพ นางพระโพสพอาศัยอยู่กับปลาในหนองน้ำ นางพระโพสพโกรธมนุษย์มาก จึงตัดสินใจจะไม่กลับไปบนโลกมนุษย์อีก มนุษย์จึงต้องอดอยาก ไม่มีข้าวกินนับพันปี ฉันจะไม่มีวันกลับไปบนโลกมนุษย์อีกแล้ว พวกมนุษย์ใจร้าย ดูสิ ทุบตีฉันจนเจ็บไปหมดทั้งตัว คอยดูเถอะ แม้จะมีใครมาอ้อนวอนฉันยังไง ฉันก็จะไม่กลับไป นางพระโพสพพูดด้วยความโกรธ ต่อมาลูกชายของเศรษฐีไปเที่ยวในป่า หลงป่าจนมาถึงหนองน้ำ ก็นั่งร้องไห้ ปลาเกิดความสงสาร จึงขอให้นางพระโพสพบอกทางให้กลับไปอยู่กับมนุษย์ นางพระโพสพจึงเล่าถึงความใจร้ายของแม่ม่ายให้ลูกชายเศรษฐีฟัง ลูกชายเศรษฐีจึงได้อ้อนวอนให้นางพระโพสพกลับไป ช่วยกลับไปหน่อยเถอะครับ พวกเราไม่มีอะไรจะกินแล้ว ผมจึงต้องออกเดินทาง ท่องเที่ยวในป่าเพื่อหาสัตว์ต่างๆ ไปให้พ่อกับแม่ทำกับข้าว พวกเราไม่มีข้าว กินแต่เนื้อสัตว์กับผักผลไม้ มันไม่อยู่ท้องเลยครับ แต่นางพระโพสพก็ไม่ยอมกลับ เทวดาจึงแปลงกายเป็นปลากับนกแก้ว มาอ้อนวอนให้นางกลับไปดูแลมนุษย์ และพระศาสนา เพราะพระพุทธเจ้าจะไปเกิดอีก กลับเถอะ นางพระโพสพ ตอนนี้มนุษย์กำลังลำบาก มีมนุษย์จนๆอดอยาก ไม่มีข้าวกิน สัตว์และผลไม้ก็หากินลำบาก นางพระโพสพจึงยอมกลับไปเมืองมนุษย์ แต่ข้าวนั้นจะเล็กลง และต้องทำการเพาะปลูก ถ้าจะตำข้าวต้องทำพิธีขอเพื่อจะขออนุญาต นางพระโพสพ และเมื่อเกี่ยวข้าวเสร็จต้องทำพิธีสู่ขวัญข้าว เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ นิทานกำเนิดต้นข้าว กว่าเราจะได้ข้าวแต่ละเม็ดมาต้องใช้เวลานานเลยใช่ไหมคะ เวลาเด็กๆทานข้าว เด็กๆต้องทานข้าวให้หมดนะคะ ไม่ทำข้าวหกเลอะเทอะนะคะ เด็กๆอยู่บ้านดูแลสุขภาพด้วยนะคะ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ